สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพอกับช่องอยู่ไทยโดนเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้จะไม่ใช่รายการสอยๆเด้ๆมันคือรายการตู้ดกินเป็นภาษาอีสานนะครับแปลว่าตูดแปลว่ากระดึบมันมีที่มาจากแบบสมมติว่างานวัดงานบุญงานบวชหนึ่งในบ้านใครสักคนหนึ่งเป็นบ้านพื้นไม้เนาะสมัยก่อนเนาะกินวงนี้แล้วมันก็กระดึบกระดึบไปกินวงอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพวกมั่วบ้านงานนั่นแหละรายการนี้ก็เป็นรายการมั่วบ้านงานนั่นแหละพวกตู้ดกินแต่ทุกวันนี้มันชาวอีสานมันมีศัพท์ใหม่เด้เขาเรียกว่าภัยคุกคาม จริงแต่ว่าไม่เห็นไหมไอ้พวกแบบพวกหมู่บ้านงานพวกตู้ดกินเนี่ยกินฟรีเนี่ยเดินมาแต่ไกลแล้ว ระวังเด้อภัยคุกคามไปแล้วภัยคุกคามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาทำนั่นแหละ แต่ถ้าเราจะใช้รายการที่ว่าภัยคุกคามก็มันก็ดูหนักไปหน่อยนะแต่ตู้ดกินแล้วกัน ก็จะบอกอย่างที่บอกไปในรายการสอยๆแล้วว่าตู้ดกินก็คือเราจะไปไม่ทำเองก็ไปขอให้อื่นทำให้กินคือไม่ซื้อกินว่างั้นเถอะ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เอาอาหารมา ทำด้วยเมนูหนึ่งเมนูที่อยากกินนานแล้วแล้วก็ ไม่ได้มีทั่วไปไม่ได้หาซื้อกินได้เท่าไหร่แล้วก็เอาของมาส่งเสือเสือเขาลาบเสียบมาส่งเสือเสือเขา โอเคป่ะเวลาทำตระกูลแบบพวกลาบไก่อะไรเงี้ยอะไรแบบตระกูลแบบนี้ที่เป็นแบบนี้กูว่า ไก่แก่อร่อยกว่า มันหาไก่บ้านไม่ได้เนาะแต่ถ้าดีในไก่ชนนะพ่อเคยต้มไก่ชนอายุแบบ 3-4 ปีของเขาไม่กินอ่ะ แต่ต้มใส่กับ เปลือกมะละกอ โอ้โหอร่อยเลยมึงอร่อยแบบอร่อยเหมือนแบบเอ็นตุ๋นกันเลยอ่ะอย่างกึดๆเลยอ่ะ
รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อย่างที่บางที่ต้องปั่นจักรยานไปซื้อเครื่องดื่ม ร่วมกับวิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรไปชวนผู้ปกครองมาให้คำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เมนูเราต้องหามุมก่อนเพราะว่าวันนี้เสือเสือเขาขายดีมากเราก็เลยต้องหามุมอันนี้เราทำมาส่วนหนึ่งประมาณ 40% มาจากบ้านแล้วมาจากที่ครัวกลางกันแล้วแล้วก็พอมาถึงที่เสือเสือเราก็ ทำอีกไม่เยอะ
จะเป็นเมนูง่าย
โอ้ยผมไม่เคยทำเมนูง่ายครับยากทุกอย่างครับ ยากจนจะเจ๊งแล้วเนี่ย นี่นะมีไก่อันนี้มันไก่แก่นะ
ๆไก่แก่
ไก่เถ่าไก่เถ่านี่เห็นไม่มีพวงไข่มาด้วย
ถ้าเกิดไปตลาดนี่คือต้องบอกว่าไก่เหนียว
ไก่เหนียวเนี่ยมันจะมีแบบมีสีไม่มีสีถามทุกร้านแล้วว่าต่างกันยังไงบอกไม่ต่างกัน แล้วจะทำเพื่อมันไม่ต่างกัน
ใช่
เดี๋ยวต้องไปหาความรู้นะว่าระหว่างทำสีเหลืองๆกับไม่สีเนี่ยมันก็ไก่เหนียวเหมือนกันมันทำเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปหาความรู้มาใหม่ แพทย์เป็นถุงมือปะ ออกกล้องแล้วใส่ออกกล้องต้องคือหน่อย thank you thank you ดูดีเลยเฮียปกติรับเสียงไม่เคยใช้มาก่อนเลย
สกอตไบรท์ยังมาเอาของเสือเสือไปเลย
อะไรนะพี่
สกอตไบรท์
อ๋อ
วันนั้นมันไม่ทันเข้าใจกันหน่อยมันมาขายเจ้าของแฟรนไชส์พนักงานร้านนี้แม่ง <laughs> ใส่ถุงไม่เก่ง ปกติสดใช้มือสด
เอาก่อนจะใส่ง่ายกว่า
เออ <laughs> ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นเมนูไก่แหละ
เมนูไก่เนี่ยอันนี้มันตอนตุ๋นเราตุ๋นไก่แก่นะตุ๋นมาเมื่อตอน บ่ายสองบ่ายสามมันจะแบบมันเริ่มเป็นเจลาตินก็ชอบนะเป็นครั้งแรกที่ทำด้วยนะเมนูนี้คล้ายๆลาบแต่ไม่ใช่ลาบนี่ไก่แก่นะแต่แบบดูดิ ลื่นปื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 นเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันหลุดขนาดนั้นอะ
เริ่มตุ๋น 11:59 นาที 58 นาทีแล้วก็มาปิดเตาตอน 14:10 นาที
ถ้าตุ๋นประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
ใช่แล้วก็ตุ๋นเสร็จแล้วก็ต้องน็อกน้ำแข็งด้วยนะเมนูนี้ต้องไก่มันต้องฉีกอ่ะ
แต่ตุ๋นได้นุ่มมากเลยนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ตุ๋นแบบผมนะครับก็คือว่าไฟเดือดจัดๆนะใส่เครื่องเทศลงไปก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ใส่พวกเกลือซุปก้อนสักก้อนหนึ่งแล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งน้ำตาลนี่เอามาดึงความนัวเพราะว่าน้ำตาลนี่เวลาตุ๋นได้นานๆเนี่ยน้ำตาลมันไม่หวานนะมันจะไปนัวกับเนื้อสัตว์กับเกลือนะมันดีนะมันดีเลยนะแบบว่าคือคุณได้อูมามิโดยที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้แต่มันจะเสียเวลามากแหละเข้าใจเวลาตุ๋นมันเสียเวลามากดูดิ เห็นไหม ไม่ ไอหนังแบบนี้นะ หนังแบบนี้นะเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่ต้องน้ำแข็งหนังมันจะเปื่อยไปกว่านี้ไง
เพราะอะไร
ไม่เอาช้าเฮียฉีกแม่งเลย ดูดิ ขอชิมหน่อยดิขอได้นะครับ โห work มากเลยแหละบอกเลยเมนูนี้ก็ ทำเพื่อวันนี้พอดีเสือเสือมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเสือเสือพี่ป๋องนะครับก็เป็นแฟนคลับรายการที่ผมเคยทำมาก่อนชอบอาหารอีสานก็เลยเห็นว่าเอ้ยวันนี้พี่เขามีงานเลี้ยงที่นี่ก็เลยมาช่วยกันไก่นี่ก็ทำให้ฟรีทำมาแหละ
ต้องให้ความรู้คนดูว่าไก่แก่เนี่ยคือมันคือไก่ไข่
ไก่ไข่ไม่ใช่ไก่เนื้อเพราะไก่เนื้อมันไปตั้งนานแล้วแต่ไก่ไข่มันคือไก่ไข่ที่ปลดระวางแล้วเหตุผลที่ทำไมต้องใช้ไก่แก่เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความเด็กอีสานเด็กต่างจังหวัดก็กินไก่บ้านกินไก่ชนอ่ะพ่อมีค่ายไก่ชนไก่ชนต่อให้มันไก่เด็กอยู่มันก็จะมีความกึดๆนะว่ามันไม่เหมือนไก่พันธุ์ไก่เลี้ยงมันมีความกึดๆ
เฮ้ยแค่ฉีกแค่นี้แบบเอาไปรวนน้ำตาก็จบแล้วนะจริงๆแล้ว
ใช่ไม่อันนี้มันก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเราน้ำซุปตอนต้มไก่ตอนตุ๋นไก่เนี่ยมาเป็นเบสในการทำซั่วไก่มันอร่อยนะทำไมไม่ดังวะ
มันทำไมโดนแบบพวกไก่ใต้น้ำอะไรเงี้ยแบบกบหมด
ไก่ใต้น้ำก็จะมีความเป็นผู้บอดที่บ้านมันขี้เหล้ามากกว่านะ
เอ้าเหรอ
ในมุมมองกูนะในประสบการณ์ส่วนตัวนะ
โอเคได้แล้ว
โอเคต้องถามว่าผักอยู่ไหนพี่เจ้าผักอยู่ไหนพี่ ผัก ทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตอุ่นน้ำซุปหน่อยแป๊บเดียว ไปครับจุดไฟติดเร็วนะครับเพราะว่าเป็นเชฟ แล้ววันนี้เราจะหั่นผักไว้ก่อนหั่นผักไม่หั่นผัก นี่ใช้มีดเชฟชาวจีนท่านหนึ่งเดี๋ยววันไหนถ้าพี่EP เราจะไปขอมั่วขอตู้กินที่กับพี่จ๊อบเพราะว่าเมนูที่เขาพูดกันมาคือว่าเขาหยกฉันบอกว่าทำยากเนี่ยเราต้องไปมั่วบ้านงานเขาหน่อยหนึ่งไปตู้กินที่กับพี่จ๊อบหน่อยหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ทาเคชิอันนี้เห็นมีแล้วเป็นเอี้ยกล้วยแน่นอนมังกรหยก ถ้าเป็นโซนใบเนี่ยผมชอบทำแบบนี้นะ
อ๋อคือเด็ดเลย
ใช่มันจะหอมกว่าต้องดูปริมาณด้วยว่าเนื้อเราเยอะไหม เอาประมาณนี้แหละ
การหั่นผักนี่รู้เลยว่าพี่เมาแน่นอน
เมาดิเนี่ยไม่ทำความเสมอไม่เข้ามือก็บุญหัวแล้วตอนนี้ แต่ขออนุญาตนะ อันนี้ไม่ได้เมาอยากทำนี้จริงๆนะได้กินไหมได้กินไหม มันจะฉุนกว่าปกติถ้าทำแบบนี้ถ้าบิดอ่ะหมายความว่าน้ำมันหอมระเหยมันจะออกมากกว่าอันนี้ไม่ได้มั่วนะอันนี้มีหลายคนพูดแล้วก็เพื่อนคนจีนที่สนิทกันก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านเขาที่จีนเนี่ยบอกว่าทำแบบนี้ผักแพรวขาดไม่ได้นะ เมนูซั่วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เมนูแถวบ้านผมนะยโสเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้กินนะผมมากินตอนโตแล้ว
ผักแพรวนี่เป็นอาหารพื้นบ้านผักอีสานไหมพื้นบ้านของอีสานไหม
ผมไม่กล้าฟันธงเพราะว่าเด็กๆผมไม่เคยเจอผมเห็นตอนโตแล้วแต่หลายพื้นที่ในอีสานอ่ะก็กินกันนะแล้วก็ที่สำคัญคือกินกับพวกอาหารเวียดนามเวียนเฝอเลือดแปลงอะไรอย่างนั้นน่ะอันนี้มิตรรักแฟนคลับท่านใดก็รู้บ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยเรามาแชร์กันอ่ะว่าเป็นยังไง เพื่อให้มัน อาหารอีสานอาหารบ้านเราไปได้ไกลกว่านี้ก็แชร์ความรู้กันนะครับ
ทำไมต้องใส่เยอะขนาดนี้
มันต้องกระเด้าลิ้นหน่อยกระเด้าจมูกหน่อยตอนแรกนะผมอยากจะใส่มะแขวนของภาคเหนือด้วยซ้ำเชฟจ๊อบรบกวนปิดแก๊สหน่อยครับพี่โอ้ดีใช่ไหมอันนี้มันก็กระเด้าลิ้นนะซ่าเลยนะผักแพรนี่คือซ่าลิ้นเลยนะต้องชิมน้ำซุปก่อนเพราะว่าน้ำเนี่ยก็เป็นน้ำที่มีคุณค่าเพราะว่ามันเป็นน้ำตุ๋นไก่เนาะเราก็ปรุงมันนิดหน่อยแล้วมีเกลือน้ำตาลแล้วก็พวก ซุปก้อนนิดหน่อย จะใส่ไม่เยอะนะ แซ่บมากมีกลิ่นของไก่ของอะไรชัดเจนพอสมควรแต่ตอนตุ๋นก็เป็นไอ้ขาดแค่ใบมะกรูดนะ ไอ้มันร้อนเชฟจ๊อบ <laughs> ต้องคนให้มันอุ่นๆก่อนนะเมนูนี้มันต้องใช้มะนาวมันต้องเปรี้ยวนะ
ถ้าเกิดใส่มะนาวตอนร้อนนี่คือมันจะทำให้ไง
ไม่ต้องใส่มะนาวตอนร้อนรสชาติมะนาวไม่ออกแต่มะขามมาได้น้ำส้มสายชูได้ไอ้ต้มยำภาคกลางเขาอ่ะเขาจะใส่มะนาวตอนแบบมาเสิร์ฟแล้วอ่ะเพราะว่ามันมะนาวมันตอนร้อนมันไม่ออกรสชาติมันมีอันนึงที่น่าสนใจว่าทุกคนไม่เข้าใจว่าซุปอีสานหรือซุปลาวที่เป็นซุปมะเขือซุปบักมี่ซุปหน่อไม้มาจากอะไรอ่ะแต่พอเรารู้จักเมนูซั่วนะมันมีมากกว่าซั่วไก่นะมันมีซั่วข้าวปุ้นซั่วตำซั่วอะไรพวกนั้นอ่ะมันน่าจะมาเวในการแบบคล้ายๆอ่ะคนรวมกันหลายๆอย่างอ่ะอันนี้ต้องไปถามพวกนักภาษาศาสตร์เขาด้วยนะ ต้องคนเป็น สิ่งที่ชอบก็คือว่าขอสีสันนิดหน่อย น้ำมันพริกเผา โอเคไม่ร้อนมากแล้วเวลาคนอีสานทำอะไรทุกอย่างนะประสบการณ์แถวบ้านผมเขาเรียกว่าลูกโดดเขาจะใช้พริกเล็กๆแบบน้อยๆแถวบ้านโยนลงใส่ในลาบในก้อยในต้มทุกอย่าง แต่วันนี้เราไม่มีพริกเล็กเราก็หั่นหน่อยนึงโดดนี่มันเป็นสีสันเหมือนกันนะหมายความว่า คุณอาจจะละมุนละมุนกับรสชาติมาสักพักนึงแล้วคุณก็แบบเจอแบบจวดมาเลยเข้าใจไหมโอ้ขอบคุณครับผมนี่ช่างภาพรุ่นใหญ่เขามาช่วยเสิร์ฟเบียร์ให้เราช่วยเสิร์ฟเบียร์ให้เรา โอเคตอนนี้อุณหภูมิเริ่มได้แล้ว เราก็มาปรุงรสนะครับอันนี้รสจัดเด้เมนูนี้เมนูขี้เมาอ่ะ
ต้องรสจัดหน่อย
แต่ก่อนไม่มีมะนาวก็ใช้บักเบอร์นะ บักเบอร์คือมะนาวไฟ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมะขามมาแหละแต่มะนาวว่าจี๊ดจ๊าดกว่าเนาะเราก็เข้าใจเลยคืออย่างนี้ เวลาถ้าเป็นส่วนตัวผมทำลาบแล้วก็เสมอมามีหลายคนที่เป็น พวกคนละลาบ คือรสชาติอะเราต้องจบก่อนนะรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มนะเผ็ดข้าวคั่วผักมาทีหลังข้าวคั่วเนี่ยเผ็ดก็โอเคเผ็ดตัดรสเนาะแต่ข้าวคั่วมันคืออโรมามันก็ไม่ใส่ผักก็ต้องมาทีหลังเพื่อนนะ นี่ขี้เมาต้องแบบนี้
ใส่แล้วก็โอ้เมนูนี้น่าดูนะ
มันมีคนอีสานสมัยก่อนที่บ้านพอมีจะกินหน่อยเวลาเขาคั่วเขาจะใส่งาไปเลยนิดหน่อยงาบดไปอันนี้แฟกต์เรื่องจริงนะวันนี้ร้านนี้รวยเสือเสือเขารวยกันแล้วใส่งาเข้าไปหน่อยนึง คนอีสานกินงานะครับในซุปอ่ะแต่ก่อนไม่มีข้าวคั่วนะพวกซุปหน่อไม้ซุปมะเขือซุปผักมี่อ่ะใส่งานะ
เอาแล้วเขาคั่วมาตอนไหนอะ
ข้าวคั่วก็หมายมาข้าวคั่วก็มาอยู่แล้วแต่มันไม่ได้หมายว่ามันใส่ทุกเมนูเว้ย
อ๋อเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกที่ทำเมนูนี้เหมือนกันนะ ครั้งแรกเลย
ได้แล้วแหละ
ได้แล้ว ทุกอย่างเปรี้ยวหวานมันเปรี้ยวเค็มเผ็ด
โอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักหมด
ใส่ผักทีหลังอยู่แล้วสไตล์ทำลาบของผมทำ เมนูพวกนี้ผักแพรวกำลังมา นี่ลงตัวนะแบบว่า
กลิ่นมาว่ะ
กินมาดีจริงๆแล้วก็เดี๋ยวมีสะระแหน่หน่อย อย่าสะระแหน่มัก
อันนี้
เออใช่
เดี๋ยวเราเสิร์ฟบนแก้วช็อตไหม อาจจะได้ถึง108เสิร์ฟอะไรเงี้ย
เอ้ยไปเอาถ้วยเล็กๆดิถ้าเป็น fine dining ก็แบบนั้นนะ
อ่า
ไปหาจาน fine dining มาสิ
ทำไมเราถึงต้องตกใบผักก่อน
ก็มันก็เหมือนผักก่อนหน้านี้ที่ ให้มันช้ำๆหน่อยน้ำมันมันจะออกมาเยอะกว่าปกติไง
อันไหนที่เราต้องการอโรมาคือเราต้องตบก่อน
ใช่ ซึ่งอันนี้มันเป็นแถว ถ้าในความเข้าใจผมนะอันนี้แฟนคลับก็คอมเมนต์มาบอกได้ว่าในความเข้าใจผมซั่วไก่มันเป็นเมนูทางอีสานเหนือมุกดาหารหนองคาย นครพนมทางนู้นอ่ะมันเอาอารมณ์แบบอาหารแบบคนยวนหน่อยนึงอ่ะอันนี้ผมไม่มีความรู้นะแต่ผมคิดว่าน่าเป็นทางนู้นมากกว่า เพราะว่าดูจากแบบ ถ้าเป็นเมนูต้นเราคือสะระแหน่หนัก ผักแพรวหนักนะ ว้าวโอเค perfect นะ
คนหน่อยคนหน่อย
perfect นะคะดูดิมีคนอยากกินด้วยดิ มีคน
อย่าอีก
เดี๋ยวไข่พี่หายไปยังไข่อยู่ไหนวะไข่อะ ไม่พวงไข่หายไปไหนไม่รู้ดูมุมนั้นอะ
ทิ้งไปแล้วแน่เลย
ไอ้ไข่ก้อนๆน่ะนะ ไข่ก้อนๆลูกๆกันเหรอ ตักเนื้อก่อน พอดีแล้ว มันโอเคนะเมนูเนี้ยอยากกินมานานแล้วอยากเคยกินแล้วก็จำไม่ได้ก็จำได้ก็อยากอยู่ในความทรงจำไง แต่ว่าเชี่ยชอบว่ะ ยินดีด้วยครับพี่อันนี้ซั่วไก่ครับ เมนูที่เล่าหน่อยนึงนะครับพี่ รสชาติจัดจ้านหน่อยนึงขอบคุณ
มันถูกจริตถูกจริต
ใช่ใช่พี่ลองชิมดูนะครับผม เป็นได้เมนูนี้ไม่เค็มหมอกกินกับกินกับข้าวนะ <laughs> เห็นไหมตักข้าวมันใหญ่เลย
ลองชิมยังพี่
ยังเลยครับเดี๋ยวไปเปิดเบียร์ก่อน
เฮ้ย
เปิดเก๊กฮวย
เดี๋ยวเขาเมนูนี้มันต้องกินกับข้าวไม่ใช่เหรอพี่
ไม่
ผมเลิกกินข้าวไปนานแล้วครับ
ถ้ารสชาติมันจัดไปก็เอาเครื่องดื่มอย่างอื่นมาหล่อลื่นได้เว้ย
มันจะช่วย drop ลงไป
มันดูเดี๋ยวผู้จัดการแล้วเขายังดูดอยู่เนี่ยดูดอะไร
ดูน้ำเปล่า
อ๋อกินน้ำเปล่า
กินน้ำแข็งกันนะ
วันนี้ พี่ป๋องเมื่อกี้ งานของพี่ป๋องวันนี้ ที่เป็นแฟนคลับตั้งแต่สมัยอยู่ช่องเก่า ก็ แกบอกว่าจะมาเสือเสือ ก็สนิทสนมแกก็สนิทสนมกับพี่เบสเสือเสือก็เลยเอ้า พี่กันมาเราก็ลองให้เมนูหนึ่งหน่อยแฟนคลับกันก็เลยทำซั่วไก่ให้นี่แหละ แต่วันนี้ต้องบอกตรงว่าต้องทำให้รสจัดหน่อยเพราะว่า มันเสิร์ฟดึกแล้วทุกคนไปกับน้ำเก๊กฮวยหมดแล้ว
อืม
ก็นะครับผม วันนี้เป็น รายการตู้ดกินนะครับผมในช่องอยู่ไทยโดนนะครับ ฝากฝังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับผมเพราะว่า ต่อไปมันไม่ใช่แค่ผมทำนะ เราจะไปตู้ดกินไปมั่วบ้านงานไปเป็นภัยคุกคามของทุกครัวของเชฟทุกคนนะครับผมขอบคุณครับผม